อืม พยายามกดเข้าไป อุ๊ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ มีของมาส่ง วันนี้นะครับผมไม่ได้จะมารีวิวโมเดล อะไรเลย แต่ว่าผมจะมาพูดเกี่ยวกับการใส่ถ่านของ Ironman Mark แปดสิบห้า จากค่าย HotToys ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็มีรีวิวเต็มๆไปบ้างแล้วนะครับ ลองไปดูย้อนหลังกันได้นะครับในช่อง ก็วันนี้ผมจะมาพูดแค่เพียงว่าวิธีการใส่ถ่านในแบบของผมนะครับ ว่าผมใส่ยังไง สิ่งแรกที่จะต้องมีนะครับ คือเขาให้มาก็คือจะมีตัวของถ่าน เดี๋ยวผมแกะดูเลย อ่ะ มีถ่าน มีตัวคีบ มีไม้ใสๆเอาไว้แงะ ชุดเกราะนะครับ แล้วก็มีไขควงของเขา เป็นไขควงสี่แฉกนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ใช้ไขควงของเขานะ ผมจะใช้ไขควงของผมเอง เนื่องจากที่ว่า หนึ่ง ไขควงของเขามันสั้นและเล็กมาก มันทำงานลำบาก แล้วก็อาจจะทำให้เกลียวของน็อตที่อยู่ในตัวโมเดลมันเสียได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ที่จะได้มาก็คือคู่มือ ในการเล่น Iron Man Mark แปดสิบห้า ตัวนี้นะครับ เขาจะมีบอกละเอียดเลยว่า ใส่ถ่านได้ตรงไหนได้บ้างอะไรใน อะไรนะครับ แล้วก็จะ บอกวิธีการเล่นต่างๆ นี่ ผมเปิดให้ดูคร่าวๆเลย เปลี่ยนหัวยังไงได้บ้าง จุดที่จะต้องระวังมีตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ ลองศึกษากันก่อนที่จะเล่นก็ดีครับ จะได้ไม่เสียหายกันเนาะ แล้วก็ระวังหล่นใส่เท้าด้วย <laughs> เพราะว่ามันเป็นไดแคสเนาะ มันก็จะหนักหน่อย เริ่มจากที่หัวก่อนนะครับ ถ้าจากคู่มือแล้วนะครับ จะมีบอกว่าที่หัวถอดออกได้โดยที่ว่าจะเป็นแมกเนตนะครับ เป็นแม่เหล็กดูดเอาไว้ ถ่านที่จะต้องใช้นะครับ มีสามก้อนแบบนี้ แล้วก็นี่คือรหัส ที่ ที่จะต้องใช้นะครับ ก็คือรหัสถ่าน ต้องดูที่ถ่านนะครับ ให้ตรงกันก็คือ เอ จี หนึ่ง แอล อาร์ หกสองหนึ่ง นะครับ หรือว่าจะดูจากตรงนี้ก็ได้ อ่า นี่ เห็นไหมครับ โอเค งั้นมาใส่ถ่านที่หัวก่อนแล้วกันเนาะ เริ่มจากที่ว่า เอาตัวโมเดลขึ้นมาก่อนเลย จับกลางแขนก็ซะก่อนเลย จะได้ใส่ง่ายๆ ที่หัวของเขานะครับ ก็แค่ดึงออกมาเท่านี้เลย เป็นแม่เหล็กดูดนะครับ แม่เหล็กตัวนี้สำหรับผมแล้ว ผมก็พูดตั้งแต่คลิปเต็มแล้วว่ามันดูดเบามาก มัน มันดูดไม่ค่อยแรงเลย เวลามือเราไปโดนนิดหน่อยอะไรเงี้ย มัน มันหลุดง่ายมาก ผมเลยจะถอดมันเอาไว้เลยแล้วกันนะ เวลาใส่ นี่ก็คือรางถ่านของเขานะครับ แล้วก็สวิตช์ on off นะครับ เริ่มแรกแล้วก็เอาไขควงมาขันก่อนเลย พอเราขันเสร็จนะครับ ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหม เอาวางไว้เลย ข้างในของเขานะครับ พอเห็นไหม ก็จะเป็นสปริงแบบนี้ มีสปริงเป็นเหล็ก เขาบอกว่าให้ใช้ แอล อาร์ หกสองหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูที่ตัวฐานของเรานะครับ ผมไม่รู้มันจะเห็นไหม ด้วยความที่ว่ามันก็เล็กอยู่นะ เดี๋ยวผมขอหาก่อน ครับ แล้วผมก็ไปหามาได้แล้วนะครับ สำหรับฐาน แอล อาร์ หกสองหนึ่ง นะครับ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นกันไหม เนาะ ตัวเล็กมากเลย ส่วนวิธีการใส่นะครับ ผมจะเอาด้านแบนนะครับ ซึ่งฐานมันจะมีอยู่สองด้าน ด้านแบนกับด้านนูนออกมาแบบนี้ จะมีด้านที่เป็นสปริงอยู่ ผมจะเอาด้านแบนอะชนกับสปริงนะครับ อ่ะ พอมันลงเข้าไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วทีนี้ฐานก้อนที่สองนะครับ ผมจะเอามายัดตรงนี้ ช่องว่างระหว่างตรงนี้ ซึ่งความยากของมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ มันจะยากมากๆ เพราะว่ายิ่งคนมือใหญ่มันก็จะยิ่งยากมากนะครับ ก้อนที่สามก็เหมือนกัน ผมจะพยายามยัดเข้าตรงนี้เหมือนกันอ่า สามก้อนเสร็จแล้วทีนี้ก็ลองเทสไฟดูเลยก็ได้ครับ อืม ติดสวย แล้วก็ตัวนี้จะมีทั้งด้านหลังด้วยนะครับ แต่ด้วยความที่ข้างหลังผมรู้สึกว่าไฟมันอ่อนเกินไป แต่ก็ใช่ว่าจะไม่เห็นเนาะ อ่ะ โอเค ปิดปุ๊บ เราก็ใส่น็อตกลับคืนได้เลย ส่วนการใส่น็อตกลับคืนนะครับ อาจจะต้อง ไม่ต้องให้มันแน่นมากนะ เพราะว่าถ้าขันแน่นเกินไปเดี๋ยวน็อตมันจะเสียเอาได้ โอเค พอเสร็จแล้วปุ๊บ จุดต่อมาที่ผมอยากจะใส่ก็คือทางด้านหลังนะครับ ไฟจะเกิดจากที่ตัวหน้าอก แล้วก็จะมีไฟยิบยิบย่อยๆตามตัวอีกหลายจุดเลย ผมจะใช้อันนี้ ก้านนี้ แล้วก็ค่อยยัดเข้าไปตรงนี้ โดยที่มือของเรานะครับ จะจับตรงนี้เอาไว้ด้วย เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ดีดออกมานะครับ อ่า พอดังกรึ๊บ เราก็ขยับให้มันลึกเข้าไปขึ้น จนตรงนี้มันเด้งออกมานะครับ เด้งออกมาแล้วคราวนี้มันจะหลุดออกมาแล้ว ง่ายๆแค่นี้เลยสำหรับจุดนี้ คิดว่าจุดนี้น่าจะไม่เป็นปัญหากับหลายคน เดี๋ยวมันจะมีจุดที่เป็นปัญหากับหลายคนมาก โอเค ต่อมาครับ ก็จะเจอกับรางถ่านกับสวิตช์ on off เหมือนเดิม ก็ไขไปเลย อ๋อ ตรงจุด ตรงจุดนี้นะครับ จะมีทุกจุดเลยนะ เท่าที่ผมเห็นทุกจุดเลยจะมีเขียนรหัสของถ่านเอาไว้นะครับ อันนี้คือ แอล อาร์ สี่ หนึ่ง คูณสาม ก็คือสามก้อนนะนะ อันนี้ใช้ แอล อาร์ สี่ หนึ่ง โอเค เอาออกมาเรียบร้อย ครับ และนี่ก็คือฐาน แอล อาร์ สี่ หนึ่ง อันนี้จะเป็นก้อนที่ใหญ่ที่สุดละ น่าจะหาง่ายที่สุดแล้วสำหรับฐานข้างหลังนะครับ ก็วิธีใส่เช่นเดิมเลย ผมก็จะเอาด้านแบนนะครับ ด้านแบนด้านนี้ ด้านที่เขียนว่ารหัส ใส่เข้าไปตรงสปริงก่อน ตัวคีบที่เขาให้มาก็ลองดูก็ได้นะครับ นี่นะครับ ลองหนีบไป อ่ะ ถ้าสำหรับคนมือใหญ่อะนะ ก็พยายามดันเข้าไป อืม เท่านี้ แล้วก็ลองเปิดสวิตช์ดูก่อนก็ได้ครับ ว่ามันเรียบร้อยดีไหม มันติดไหม สำหรับด้านหน้าด้านหลัง โอเค ติดเรียบร้อย ก็ใส่กลับคืนได้เลย เช่นเคยนะครับ ไม่ต้องขันให้มันแน่นมากขนาดนั้นนะครับ แค่พอตึงๆมือก็พอ จากนั้นนะครับ ก็เอาตัวปิดทางด้านหลังมาปิดได้เลย จุดต่อมานะครับ สำหรับแขน วิธีของผมนะครับ ผมจะใช้ตรงนี้ นี่ ผมจะเอาด้านเคิร์ฟตรงเนี้ย โค้งๆตรงเนี้ยครับ มันสามารถใช้เล็บในการแกะออกมาหน่อยหนึ่งได้นะ อืม นี่ วิธีของผมก็ผมจะงัดเข้าไปตรงนี้ กึ๊บ ไม่ต้องกลัวหักนะเนี่ย ออกง่ายมากนะ แล้วก็จะมีบอกไว้ด้วยว่าเล็บซ้ายไหล่ขวา เวลาเราแกะออกมาทั้งหมดนะ จะได้ดูได้ง่าย ร่างฐานของเขานะครับ อันนี้จะเล็กมากๆเลย ก็ขันออกมาก่อน อืม ด้วยความที่ว่ามันเล็กมากๆตรงเนี้ยจะแกะยาก คือแกะแขนออกก็ว่ายากแล้ว มาเจอไอ้ตัวรางถ่านอันนี้อีก มันยิ่งแข็งแล้วก็แกะยากขึ้น มันไม่มีจุดที่จะให้เกี่ยวที่จะเอารางถ่านออกมาเลยอ่ะ มันเลยทำให้ยากในการแกะ ผมลองแงะตรงนี้ พอที่จะมีเล็บเกี่ยวแงะออกมาได้ คราวนี้นะครับ ถ่านที่เขาจะให้ใช้คือ แอล ห้าสองหนึ่ง เอฟ อันนี้คือ แอล ห้าสองหนึ่ง เอฟ นะครับ เล็กจี๊ดเดียวเองนะ วิธีการก็เหมือนเดิมเลยครับ เอาด้านเรียบใส่เข้าไปในสปริง แล้วก็ค่อยๆก้อนที่สอง ยัดเข้าไป แล้วก็ก้อนที่สาม อืม พยายามกดเข้าไป อุ๊ย นี่ก็คือสาเหตุของช่องรีวิวหลายๆช่องเขาจะใส่ถ่านมาให้เรียบร้อยก่อน ที่จะเอามารีวิวนะ เพราะว่ามันก็จะเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้เสมอๆ ซึ่งถ่านอาจจะหายได้นะ อ่ะ เอาใหม่ โอเค อันนี้จะมีที่มือนะครับ ผมอาจจะขอไม่พลิกแล้วกัน เพราะกลัวเดี๋ยวถ่านมันจะดิ้นอีก แล้วก็น็อตไขปิดเข้าไป แล้วก็เอามาประกบในตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปจะดังกรึบ อ่า เปิดเรียบร้อย คราวนี้มาจุดที่เป็นปัญหาที่สุดสำหรับนักสะสม ไอรอนแมน นะครับ ก็คือช่วงของขา ผมเอาวิธีของผมก่อนละกันเนาะ วิธีของผมคือผมจะใช้วิธีในการงัดเข้าไปตรงซอกตรงระหว่างไฟอะครับ ผมจะงัดเข้าไปตรงนี้แล้วผมก็จะง้างออกมากึ๊บ แต่ยัดเข้าไปให้ลึกหน่อยนะ ยัดเข้าไปลึกๆมันจะได้เข้าไปเสียบตรงเนี้ย เข้าไปลึกๆเลยแล้วก็ง้างออกมา ง้างมาปุ๊บมันจะหลุด แต่กับอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ ที่ผมไปเจอ มีลูกเพจของผมเองมาบอก เขาบอกว่าให้งอเข่า อันนี้ผมก็ไม่เคยลองนะ ผมมาลองให้ดูตอนนี้เลย อ่ะ เปิดออกปุ๊บมันจะมีช่องข้างล่าง เพราะว่าช่องข้างล่างเนี่ยครับ มันจะมีเดือย ของอันนี้อยู่แล้ว อยู่ข้างล่าง เพราะนั้นเขาบอกว่ามันจะแกะได้ง่ายกว่า ผมก็ไม่รู้นะ ผมมาลองดูแล้วกัน อืม อืม ก็ ง่ายอยู่เหมือนกันนะ อาจจะต้องหา หลืบหน่อย เช่น อาจจะงัดเข้าไปทางด้านนี้ แล้วก็ยกขึ้นมากึ๊บ เดี๋ยวผมขอลองอีกทีดิ เรียบร้อยนะ ผมงัดเข้าไปทางด้านนี้ แทงเข้าไปเลย แล้วลองค่อยๆยกขึ้นมา อ่า ก็ง่ายนะ เออเออเออง่ายอยู่เหมือนกันครับ ขอบคุณมากเลยสำหรับ คนที่บอกผมจำชื่อไม่ได้ ขอบคุณมาก โอเค ต่อมานะครับ เราก็มา ใส่ถ่านกันดีกว่า อ่า ข้างนี้ยังพอออกง่ายนะ แต่อีกข้างหนึ่งของผมนี่ออกยากมากเลยนะ รางถ่านนี่เป็นอะไรที่แกะยากที่สุดแล้วสำหรับผม เอ่อ อ่ะ ผมใช้นิ้วก้อย อืม ฐานที่เขาจะให้ใช้นะครับ ก็คือ แอล อาร์ หกสองหนึ่ง แอล อาร์ หกสองหนึ่ง สามก้อน เหมือนเดิมเลย เวลาแกะอะไรอาจจะต้องระวังพวกข้อต่อตรงนี้ด้วยนะ มันอาจจะหักได้ ระวังระวังกันด้วยนะ เพราะว่าไอเนี่ยแหลมมาก เวลาผมเล่นทีไรผมเจอไอ้ตรงเนี้ยแทงทุกครั้ง ผมว่าอันนี้น่าจะใส่ถ่านยากด้วยนะ อืม ด้วยความที่ว่าช่องมันลึกมากเลย อืม ผมลองใช้ตัวคีบช่วยดีกว่า อืม ไฟทั้งหมดของขาก็คือ จุดนี้จุดเดียว จริงๆ ที่กว่าจะใส่กันได้ โอเค แล้วก็เอาขามาประกอบกลับคืนได้เลย โดยที่ผมจะกดจากข้างล่างแล้วก็ไล่ขึ้นไปข้างบนนะ มา มาลองใส่ข้างดีกว่าฐาน ข้างนี้ที่ผมจำได้ที่ผมเคยแกะนะ มันแกะออกยากมากเลยอะ มันเป็นเหมือนกับว่าน็อตเขาใส่มาไม่ตรงร่องหรือยังไงไม่แน่ใจเหมือนกัน เหมือนปกติถ้าน็อตไขออกมาปุ๊บ ถ้ามันหลุดเกลียวมาแล้วอะ มันจะถูกแม่เหล็กดูดออกมาด้วย แต่สำหรับตัวนี้แล้วมันไม่ยอมออกมา เนี่ยมันเลยทำให้ยากมากที่จะเอามันออก สำหรับข้างนี้ของผมนะ เพื่อนๆคนไหนมีใครเป็นเหมือนผมไหม อื้อหือกว่าจะออกมาได้ ผมต้องใช้วิธีเอา แม่เหล็ก พยายามดูดดูดเคาะๆออกมานะครับ จุดจุดปัญหาต่อมาก็เช่นเคย รังถ่าน อื้อหือ ขานี่เป็นปัญหาที่สุดแล้วนะขาเนี่ย ฮอตทอยช่วยแก้ปัญหาให้หน่อยได้ไหม โอเค เอาถ่านมาใส่ เข้าไป เช่นเคยนะครับ ก็พูดทุกช่องทุกทุกทุกจุดที่ใส่ก็คือจะเอาด้านแบนนะครับ หันเข้าหาตัวสปริง อืม โอ้โห ได้สักที ใส่กลับเข้าไปเลย ตอนนี้ผมไม่อยากจะนึกตอนที่ผมต้องถอดออก เอาถ่านออกอีกนะ เพราะว่าการที่จะใส่ อะไรพวกนี้เข้าไป แล้วทิ้งเอาไว้ข้ามปีข้ามเดือนข้ามวันอะไรเงี้ยนานเกินไปอ่ะ มันจะส่งผลทำให้ถ่านมันเน่าแล้วก็ ระบบไฟมันจะเสียเอา ก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครที่จะเล่น ไฟก็ถ้าเลิกเล่นแล้วก็ถอดออกดีกว่า นะ โอเค แล้วก็กดทางด้านล่างเข้าไป กรึ๊บ เรียบร้อย โอเค มาเรามาดูไฟทั้งหมดที่ได้มานะครับ จุดแรกก็คือจะเป็นที่ตาสองข้างนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านหลัง เห็นไหมมันอ่อนแทบริบหรี่ ผมไม่รู้จะให้ดูยังไงเลยแป๊บนะ อ่ะ มันอ่อนริบหรี่มากสำหรับด้านหลัง สองข้างนะครับ ตอนแรกมันก็ชัดนะครับ แต่พอผมสังเกตดูถ้าเปิดไฟที่ตัวเมื่อไหร่อ่ะ ไฟตรงข้างหลังหัวมันจะ drop ๆลงไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะ ไม่รู้เพื่อนๆเป็นกันไหมนะ เป็นไม่เป็นคอมเมนต์บอกผมด้วยละกัน แล้วก็ทางด้านหลังนะครับ ที่ตัวจะมีทั้งหมด สี่ จุด ด้วยกันนะครับ แล้วก็ข้างหน้า หก เจ็ด จุดนะครับ รวม Arc Reactor ส่วนที่แขนนะครับ จะมีแค่ที่ใต้มือ ที่เดียวเลย จะตามแขนจะไม่มีเลยนะ ส่วนที่ขานะครับก็ <sighs> ไม่อยากพูดถึงเลย <laughs> คือมีติดแค่ดวงเดียวเท่านั้นเองสำหรับที่ขาใต้เท้าไม่มี อายาข้างนี้ผมลืมเปิดอีกเหรอ โอเค ที่ขาก็มีแค่สองดวง ซ้ายขวาข้างละดวงนะ เท่านั้น ส่วนถุงมือ ที่เป็นนาโนกาเลตนะครับ สำหรับผมผมมองว่าไฟมันอ่อนมากเลยนะ เดี๋ยวผมลองปิดไฟเพิ่มให้ ผมถือว่าไฟมันอ่อนมากนะ มันติดนะ โดยเฉพาะเนี่ย สีเหลืองข้างนิ้วก้อยเนี่ย ยิ่งอ่อนไปใหญ่เลย อืม แต่โดยรวมเอาพูดโดยรวมแล้วกันผมโอเคนะกับไฟ มันโอเคมาก ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ Hottoys แค่เคาะที่ตัวหรือเปิดปุ่มเดียวปุ่มใดปุ่มหนึ่งก็ได้ ซ่อนไว้เนียนๆหน่อยกดปุ๊บแล้วติดหมด ผมว่ามันจะง่ายต่อการเปิดไฟ ด้วย หรือเสียบเป็นชาร์จแบต ผมไม่รู้ว่าอนาคตถ้าชาร์จแบตแบตมันเสื่อมจะมีปัญหาอะไรไหมอะเนาะ ถ้าเกิดเป็นแบตเตอรี่อะนะ ก็ มีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันสำหรับมุมมองของผม แต่ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้มัน กดครั้งเดียวแล้วเปิดทั้งตัว แล้วก็เปิดปิดไฟเล่นไฟง่ายๆหน่อยก็จะดีมาก นะ โอเคครับ และนี่ก็ คือทั้งหมดในการ เปิดไฟ LED ที่ตัวของ Iron Man บางครั้งผมตัดต่อมาเพื่อนๆอาจจะดูง่ายนะ <laughs> มีคนมาคอมเมนต์ว่าเออดูแกะง่ายเนาะอะไรเงี้ย แต่เอาจริงๆคือมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้มีโอกาสได้มาลองจับเล่นกันดูแล้วลองใส่ถ่านจริงๆก็ คิดว่า มันยากง่ายยังไงก็มาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะ หรือถ้าใครมีวิธีอะไรที่มันเจ๋งๆ วิธีแกะดีๆ หรือวิธีใส่ถ่านดีๆ ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะ ผมจะได้มาลองปรับใช้ดูบ้าง แล้วก็จะมาลองทำคลิป เพื่อที่ว่าจะได้ให้คนอื่นได้รู้วิธีง่ายๆด้วยเนาะ อ้อ อยู่ๆผมก็แวบขึ้นมา ผมไม่แน่ใจนะว่าได้ไหม โดยการที่ว่า เอาถ่าน ปกติถ่านที่ใส่เข้าไปนะครับ มันจะเป็นสามก้อน เอาถ่านสามก้อนอะมาติดก๊อตเทปให้กลายเป็นหนึ่งก้อนได้ไหม แล้วก็มาใส่เข้าไปทีเดียว อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมไม่เคยลองด้วย ยังไงก็ถ้าเกิดใครเอาวิธีนี้ไปลองก็ ก็บอกผมด้วยนะ ผมไม่รู้ว่ามีข้อเสียข้อเสียข้อดียังไงบ้างนะ โอเค ยังไงวันนี้ผมก็รีวิวไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ ยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ